ในวันนี้ทางบริษัท Perfect Life มาถึงจังหวัดพิจิตรเพื่อมาตามหาร้านค้าที่คอยดูแลลูกค้าด้านความสวยความงามกัน ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้าง Happy Plaza กับร้านคุณปุ๊กคอสเมติกที่ทางเราได้ทราบข่าวมาว่าร้านนี้มีเจ้าของร้านแสนสวย และพนักงานขายที่เอาใจใส่และให้คำปรึกษาด้านความสวยความงามอย่างดีทีเดียวค่ะ
ชื่อน้อยค่ะ เป็นพนักงานร้านคุณปุ๊กคอสเมติก สาขาห้างแฮปปี้พลาซ่าจังหวัดพิจิตรค่ะ คนพิจิตรเขาจะเน้นในเรื่องรูปร่าง พี่ก็เลยแนะนำตัว weight loss กล่องสีเขียว เพราะว่ามันจะเร่งในการเผาผลาญได้ 10 เท่า ถ้าคนอ้วนมาพี่ก็จะแนะนำให้กินตัวนี้ 2 เม็ดมื้อกลางวัน เพราะว่ากินแล้วมันจะทำให้อิ่มเร็วขึ้น เขาก็จะถามว่าตัวไหนที่ว่ากินเท่าไหร่ก็ ไม่ทำให้อ้วนอะไรเงี้ย เหมือนควบคุมน้ำหนัก ก็เลยแนะนำตัว weight loss กล่องสีเขียวให้เขา ก็เลยบอกว่าตัวนี้เขารับประกันเลย รับประกันความปลอดภัยด้วยวงเงิน 10 ล้านบาท
และนี่คืออีกหนึ่งเสียงตอบรับจากร้านค้าที่ขายผลิตภัณฑ์ Perfect Life ที่ห่วงใยในเรื่องรูปร่างความงามของผู้หญิง และที่สำคัญทางบริษัทรับประกันเรื่องความปลอดภัยให้กับผู้บริโภค ด้วยวงเงินสูงสุดถึง 10 ล้านบาท เรียกได้ว่ามั่นใจกันไปอีกขั้นได้เลย แต่ตอนนี้ทางบริษัท Perfect Life ใจดีมีของมาแจกให้กับร้านคุณปุ๊กคอสเมติกที่ห้าง Happy Plaza จังหวัดพิจิตรที่น่ารักและสนับสนุนสินค้าของเรามาโดยตลอดค่ะ และที่สำคัญสำหรับลูกค้าที่มาซื้อผลิตภัณฑ์ Perfect Life ภายในอาทิตย์นี้ ทางร้านคุณปุ๊กคอสเมติกใจดีลดแล้วลดอีก จากซื้อ 1 แถม 1 ในราคา 1,950 บาท ทางร้านลดให้อีก 100 บาททันทีค่ะ